สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาหารโดนใจสไตล์คนเมือง F&N Foodbyme นะคะ happy กับเมนูเลิศๆวันนี้นกขออิงกระแส เอ อี ซี นิดนึงนะคะ เมนู เอ อี ซี ที่นกจะกล่าวถึงนี่ก็คือเมนูที่โด่งดังจากสิงคโปร์มามาเลเซีย อินโดนีเซีย ที่นกพูดถึงนี่ก็คือเมนูลักซาค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มเครื่องโขลกกันนะคะ จากพริกและเกลือ ต่อไปก็จะเป็นลูกผักชีประมาณหนึ่งช้อนชา อันนี้ก็จะเป็นผงขมิ้นพริกไทยใส่ไปเลย กระเทียม ขมิ้น หอมแดงนะคะ อันนี้ก็ตามด้วยตะไคร้นะคะ ประมาณหนึ่งต้น ปิดท้ายด้วยกะปินะคะหนึ่งช้อนชา จะโขลกให้เข้ากันให้ละเอียดเลย ซึ่งถ้าละเอียดแล้วเนี่ยเราจะได้เครื่องโขลกหน้าตาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาผัดเพื่อที่จะทำน้ำก๋วยเตี๋ยวลักซา นี่น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว เราจะไม่ให้น้ำมันร้อนมากนะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันร้อนจัดเกินไปเนี่ย น้ำพริกลงไปทีเดียวเขาจะไหม้เลย ค่อยๆคนให้น้ำพริกเขากระจายตัวโดนน้ำมัน ตอนนี้น้ำพริกเราเริ่มหอมได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่ใบกะวาน น้ำพริกเราเนี่ยเริ่มผัดได้ที่แล้ว ขอเปลี่ยนภาชนะมาใส่หม้อ เดี๋ยวเราต้องทำเป็นตัวน้ำแกง เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทะเนี่ยเขาจะใส่น้ำแกงไม่หมดนะคะ เราก็จะตามด้วยคาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้าอีกหนึ่งถ้วยตวง จากนั้นจะตามด้วยน้ำเปล่าอีกหกถ้วยตวง คนให้เขาเข้ากันนิดนึงนะคะ ทีนี้จะใส่ตัวผงซุปลงไป จากนั้นน้ำตาลปึกสองช้อนชาเราจะใส่ตัวเต้าหู้ทอด ทีนี้จะปรุงรสด้วยน้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ลูกชิ้นเห็ดฟาง ต่อไปเราจะปรุงรสตัวน้ำมะขามเปียกใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะ จากนั้นหอยแครงค่ะ หอยแครงที่ลวกแกะเสร็จแล้ว และอันนี้คาร์เนชั่นเอ็กซ์ตร้าอีกหนึ่งถ้วยตวง ทีนี้เราก็สามารถปิดไฟได้เลย ตอนนี้เราจะมาลวกเส้นบะหมี่กันนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาลงมาลวกในน้ำร้อน ทีนี้ลงมาแช่น้ำเย็นให้เส้นเขาหายร้อน เราก็เอามาลงใส่ใน ภาชนะ ทีนี้เราก็จะมาลวกถั่วงอก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวลักซาของเราหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ อย่าลืมนะคะว่าสังเกตความอร่อยต้องสังเกตคาร์เนชั่นค่ะ
คุณผู้ชมครับบ่ายวันทำงานถ้าคุณผู้ชมกำลังรู้สึกเหนื่อยแล้วก็อยากพักมาเติมความหวานให้กับร่างกายได้รู้สึกว่ามันสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะฮะวันนี้ F N N Food by Me ในช่วงชวนชิมกับเจ๊แหม่มเนี่ยก็จะพาคุณผู้ชมมาให้รู้สึกได้ผ่อนคลายกันกับคาเฟ่น่ารักน่ารักแห่งหนึ่งค่ะอยู่ที่ซอยอารีที่มีชื่อว่า Family by หนึ่งศูนย์สาม Plus Factory นะฮะโอ้ยร้านน่ารักสะดุดตามากโดดเด่นด้วยความอบอุ่น แล้วทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการ decorate การตกแต่งผสมผสานกลมกลืนได้อย่างน่ารักมาก เลย ไม่รู้เป็นโรคอะไรต้องอัพโซเชียลก่อนนะ เอ๊ะ ว่าแต่ว่า
พี่จะนำได้รับอาหารครบแล้วนะคะ
ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ แล้วเมนูมันชื่ออะไรอ่ะ
เมนูชื่อเอ่อช็อกโกแลตลาวานะคะเสิร์ฟกับไอศครีมกับวิปครีมค่ะ
โอ้โห พิมพ์ทันไหมเนี่ย เอ้า
อ่า
พ่อแม่เจ้าของร้านนี่เองสวัสดีครับน้องอ้ำคุณผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือน้องอ้ำนะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Family by หนึ่งศูนย์สาม Plus Factory
ค่ะ
อื้อหือเมนูอาหารที่ได้อัพเรียบร้อย เอ้ย ได้รับเรียบร้อยแล้วจ้า ว่าแต่ว่าขออีกสักทีได้ไหมฟังไม่ทันชื่อมันยาวมาก
ได้ค่ะ ชื่อเมนูนะคะคือช็อกโกแลตลาวาค่ะเราจะเสิร์ฟกับไอศครีมกับวิปครีมค่ะคือเราจะเอามัชเมลโล่ค่ะเสิร์ฟไว้ข้างบนเพราะว่ามัชเมลโล่มันจะมีความหวานแล้วก็หนึบๆใช่ไหมคะพอ
อืม อ่า อ่า อืม อืม
เอ่อผสมกับช็อกโกแลตลาวาที่มันกำลังร้อนๆเนี่ยมันก็จะละลายรวมกันคำแรกที่กินมันก็จะแบบรู้สึกฟิน
อืม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เจอการฟินนานมาก ขอแป๊บหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าฟินไม่ฟิน ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันกลมกล่อมทั้งเรื่องของตัวเค้กนะฮะ
ค่ะ
ช็อกโกแลตลาวา และที่สำคัญก็คือว่ารสชาติมันไม่ขมจนเกินไปแล้วไม่ได้หวานจนเกินไป
ใช่ ค่ะ
แต่พี่เจ๊แหม่มงงนิดนึงว่าเนี่ยทำไมมันต้องมีอะไรน่ารักน่ารักเนี่ยเนี่ยเนี่ยคืออะไรเนี่ย you know I care about you อะไรอย่างเงี้ยนี่คืออะไรเนี่ย
ลูกค้าเนี่ยก็คือเหมือนเพื่อนเราก็อยากจะส่งความสุขให้กับเพื่อนโดยการที่เหมือนเขียนจดหมายอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นแผ่นป้ายเล็กๆให้ลูกค้าเวลาลูกค้านั่งกินก็อ่านเพลินๆอะไรเงี้ย
อืม อืม เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะแวะมาก็สามารถแวะมาได้เลยนะฮะ ที่นี่อยู่ซอยอารีสำหรับ Family by หนึ่งศูนย์สาม Plus Factory คุณผู้ชมอย่าลืมแวะมานะฮะ มันอร่อยจริง
และอย่าลืม subscribe ได้ที่ F and N Food by Me Channel และ Social Media ของเราได้เลยนะคะ